คือไฟไหม้
ไปมาแล้วมันไม่อยากทรมานเพราะ
ป่าแดงมันไหม้ตอนกี่ทุ่มนะพี่ป่า
ผมไม่ได้วิ่งรถผมหยุดวันเว้นวันพอดีจังหวะผมไม่วิ่งรถแล้วก็
เออ
ตี 2กว่ามั้ง
อ๋อตี 2
ปกติตรงนี้จะมีคนนั่งกัน
ร้านลูกสาวแก โอ้โห
อุปกรณ์เนี่ยมันเยอะเลยแม่
อุปกรณ์เยอะมาก
ทั้ง ผมบรรยายไม่ถูกเลย
ช่องเสริฐมหาไทยมาดู
อุปกรณ์ที่มันทำงานก่อสร้าง
เพื่อนร่วมอาชีพ แกก็ขายของอยู่นี่ลูกสาวก็ขายมาจนเรียนเนาะขายมากี่ปีนะ
นานแล้ว
งานแล้วดูดิโอ้โหไปกันหมดเลย
เพิ่งจะทำหลังคาใหม่ไปเมื่อไม่ถึงปีอ่ะ
โอ
4-5 เดือน้
ไปหมดดูถังแก๊สดิเห็นไหม โอ้โหถ้ามันต้องมาเบิดหมดนี่มันไม่รู้ยังอยู่ไงเนี่ยเนาะ
เยอะ
อันนี้ก็แค่อันนั้นก็โดน โอ้ร้านแฟนเก่าไอ้ตุ๊กก็เรียบไม่เหลือ ดูความแกมานั่งยืนดู ผมก็นึกแกอะไรผมก็เลยมาถามเพื่อนกัน ไฟไหม้ ร้านลูกสาวแก
คืนวันที
คือวันที่อะไรพี่
่ 9 ตี 2
ถึง 9 ตี 2
วันนี้ 10ใช่ไหม เกิดเหตุประมาณนั้นน่ะตี 2 กว่า
ครับ มีคนเสียชีวิตด้วยโอ้โห สงสาร เคยเนี่ยผมมาอยู่ซอยวิ่งรถซอยมหาไทยส่วนใหญ่ก็ ผมก็มาซื้อกับข้าวตอนเที่ยงที่นี่ทุกวันอันนี้มันเป็น ซอยลาดพร้าว124ก็เข้ามาก็เลยโบสถ์แม่พระเลยเซเว่นอยู่ขวามือ เห็นมาตั้งไหนตั้งไรนะครับ ที่นี่เขาขายของกันมานาน ดูดิ ต้นไม้ใหญ่ๆไปหมดเลยดู โอ้ โหหมดจริงๆ โอ้สงสาร ทำไงได้เนาะ ต้องเริ่มต้นใหม่ คือยังไงเขาช่วยเหลือเขาก็ได้ช่วยเหลือประมาณน่าจะประมาณครึ่งนึง เดี๋ยวอีกกี่วันนี่เขาจะเปิดโต๊ะนี่แบบ
เดี๋ยวก็จะมาตั้งเต็นท์รอตำรวจสรุปคดีว่าตกลงมันเกิดสาเหตุอะไรกันแน่
ไปไหน อ๋อ
พอตำรวจสรุปปุ๊บลุงคนดูแลที่เก็บตังค์ตรงนี้ถึงจะเข้าไปทำความสะอาดได้
อ๋อคนที่ดูแลที่นี่
ถูกต้องถึงจะเอาของออกได้หมดเคลียร์
อ๋อ
เจ้าของพื้นที่บอก คุยแล้วน่าจะอนุญาตให้ขายทำต่อแต่ปัญหาตอนนี้คุณจะเอางบที่ไหนมาทำ
ยังจำของลูกของป่าแดงนี่ก็คือ
ไม่ได้ไม่รวมอุปกรณ์เฉพาะทำร้านเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยถ้าเป็นเสาไม้ถ้าทำใหม่ให้เป็นเสาเหล็กยิ่งหนักเข้าไปอีก
โอ้คือที่ลงทุนไปอย่างต่ำ30,000มี
อุปกรณ์นี่ยังมึงบวกไม่รู้อะไรเยอะแยะหมดเนี่ย
โอ้โหดูดิไฟไม่
ถังนี่ ไอ้กระบะเครื่องปั่นพัดลม3เครื่อง
แทบไม่ได้คืน
Wi-Fi
สักอย่างเลยดูดิ เละหมดเลย คือแต่ว่าคนเสียเนี่ยคือกำลังสรุปคดีอยู่ใช่ไหม
นี่เพราะคนเสียนะแล้วก็ แม่เขาไม่น่าติดใจเพราะว่า เขารู้ว่าลูกเขาไม่ยอมออก
อืม
คนเข้าไปช่วยแล้วขี่คออุ้มแล้วมันล็อก
คือไม่อยากมา
มันเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อ อ๋ออายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไอ้โต้นี้มัน น่าจะสัก30 กว่าแล้ว
อุบัติเหตุมาจากรถยนต์หรือยังไง
ตัวเขาที่ป่วยเหรอ
ครับ
ไม่น่าเกิดจากรถเกิดจากไอ้ข้างในมัน
อ๋อดื่มเหล้าดื่มเหล้า
น่าจะดื่มเหล้ามาเยอะ คือเรื่องของเรื่องไม่อยากเป็นภาระพ่อแม่อีกแล้วเพราะเขาเป็นคนไข้ติดืเตียง
อ ม อ๋อครับ
ไม่งั้นไปช่วยมันก็ต้องออกที่ใครจะอยากโดนไฟคลอกตาย
ใช่ใช่ใช่ทุกคนอะเนาะ
แต่นี้พ่อแม่ไม่น่าติดใจแล้วว่าถึงสาเหตุจะเกิดจากอะไรก็เถอะก็ลูกเธอ
อืม คือ ตกลงเป็นพ่อเป็นแม่กันบางคนเขาก็บอกว่าเป็นญาติพี่น้องห่างๆแต่แท้เป็นพ่อแม่กัน อืม อ๋อก็คือก็รอคดี
ก็ลูกที่เสียเนี่ยก็ลูกป้าเขานั่นแหละไอ้ต้นมันป่วยติดเตียงมานานแล้ว
อืม มันจะเป็นร้านส้มตำร้าน
หมดนั่นแหละเยอะ
โอ้โหเยอะ ผมเห็นแล้วว่าผมเห็นเซเว่นมันคุยกันผมก็นึกว่าอะไรผมก็เลยมาดูเอ้า
ก็เริ่มแรกก็คือไปลงบันทึกว่า
ร้านป๋าแดง เนี่ย
เจ้าแล้วคุณเสียหายทรัพย์สินเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับร้านนะ
อืม
ทรัพย์สินอะไรเท่าไหร่แล้วแต่คุณจะลงกี่หมื่น
ครับ
60,000 80,000 50,000 40,000ก็แล้วแต่คุณแต่ผมคิดว่าสำนักงานช่วยเหลือสำนักงานเขตเขาคงช่วยไม่เกินครึ่ง
อืมอืม ครับ
นะแล้วเดี๋ยวเขาจะเคลียร์นี้ปุ๊บเขาปุ๊บแล้วเขาจะมาตั้งเต็นท์ละ
อืม แล้วก็
แต่ข่าวดีที่ไม่ใช่ข่าวร้ายคือเจ้าของที่เท่าที่ผมถามดูกับคนดูแลลุงเนี่ย
อืม
เก็บค่าที่มานานเนี่ยหนึ่งบ้านผม
ครับบ้านข้างในใช่ไหม
เขาบอกว่าเจ้าของที่ก็อนุญาตก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็ปลูกสร้างทำกันก็ขายกันไปต่อ
อืมคือเราต้องทำกันเอง
อีเดิมไม่ก็ทำเองอยู่แล้ว
อืม
เขาไม่เกี่ยว
เขามีแบบว่าเขาแบบว่า
เขาแค่ต่อน้ำต่อไฟไม่คุณ
คือมีแบบว่าจะทำให้เราแล้วเราเอามาเช่าเลยจะถูกมีไหม
เขายังไม่คิดจะลงตรงนั้น
อ
อันนี้มันืเป็นมาอย่างนั้นอยู่แล้ว
ม ใช่ใช่ผม
แต่เริ่มใหม่นี่ผมไม่รู้ตกลงเอายังไง ว่าคุณจะเอายังไง
อ๋ออืม
แต่ที่ดั้งเดิมมาเป็นมาว่าคุณทำกันเองเขาแค่ต่อน้ำต่อไฟถึงเดือนเขาไปเก็บค่าเช่าไป
โอ้ อื
ล็อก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 ก็ว่ากันไป
ม ครับ โอ้เห็นใจอยู่
แล้วตอนนี้ปัญหาคือเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่เพราะลูกผมเนี่ยมันรายได้มันก็มาทางนี้ทางเดียว
ร้านเอง อืม ใช่ใช่ใช่เข้าใจอยู่
แล้วเรื่องของเรื่องถ้ามาลงใหม่นี่ เอาต่อให้จอดขายได้เนี่ยแม่งไฟก็ต่อลำบาก
ครับ อ
นะ
ื
น้ำไฟต่อลำบากต่อให้ขายได้
ม
อ้าวขายได้อุปกรณ์ลงเท่าไหร่
อืมครับครับ
นี่ปัญหาเนี่ย
อืม
ฝนตกมาก็ลำบากอีก
เนี่ยเห็นใจมากเลยครับเพื่อนเนี่ยเพื่อนที่วิ่งวินด้วยกัน มันอะไรนะมันก็ต้องเริ่มต้นยังไงช่วยมันก็ไม่ช่วยไม่ถึงแล้วที่เราสร้างมาสองสามหมื่นอีกอะ ทีนี้ไม่รู้เขาจะช่วยเท่าไหร่
ใช่
วอนทางลุงทางรัฐอ่ะวอนทางเขตอ่ะให้ช่วยเขาเต็มราคาหน่อย เพราะว่ามัน
คือช่วยให้เยอะเท่าที่จะช่วยได้อะ
เออช่วยช่วยเยอะหน่อย
ผมกลัวจะเป็นล้านละ20,000นะดิ
เออ
กลัวจะเป็นแนวนั้นอ่ะ
<coughs> 20,000
อันนี้เราคิดเอานะ
คือฝากเดี๋ยวคนไหนดู คลิปดูอะไรผมเนี่ยฝากดูว่า
เผื่อว่าได้ข้อมูลอะไรที่ว่า
เออก็คือช่วย คือบางคนเดือดร้อนจริงๆ บางทีเขาก็หาเช้ากินค่ำหาใช้ไปได้วันนี้ใช้ไป
แต่ว่าเสิร์ชผมได้ข่าวมาอีกทางหนึ่ง
เออ
เห็นเจมนบอกว่า ทางของกทมเนี่ยสำนักงานเขตเขา มีแบบนี้ด้วยนะมีงบเขาบอกว่าเอาไหมเขาจะสร้างให้เป็นล็อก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 
อ่า ใช่ใช่
แต่ปัญหาเลยว่าเจ้าของที่โอเคหรือเปล่า
ทางกม.ก็จะทำให้
อันนี้ข่าวตรงเนี้ยผมได้ข่าวมาเมื่อกี้เจมนบอก
นี่ครับ ช่องเสิร์ชมาไทยก็
ว่าเอาไหม
เห็น เพื่อนยืนผมก็เมื่อกี้เห็นแกยืนดูผมขับผ่านมาพอดีเหมือนหมดอะไรตายอยาก ก็เลยมาถามหน่อยวิ่งร่วมเขาเรียกเพื่อนร่วมอาชีพแล้วลูกสาวแกขายตรงนี้มาหลายสิบเป็นน่าจะเกือบ10 ปีมีครับ ดูดิแกก็มองดูคงจะแบบ
นี่ มันไปหมดทั้งที่ทั้งอุปกรณ์ไง
มันไปหมดดีนะตัวเองไม่เป็นไรด้วยเนาะคือเรายัง
ดีไม่มันลามไปตึกที่อยู่เนี่ยเขาอยู่ก็ตึกตรงข้าม
โอ้นี่รถใครนี่
อยู่ตรงข้ามอันนี้ประกัน3
โอ้นี่ โอ้นี่ฉันถามเรียบร้อยซ่อมเอง
เรียบร้อยประกัน3 เรียบร้อย มันมีอย่างเดียวคือประกัน1
ดีนะว่าเส้นนู้นอ่ะมันมีถนนกั้น
ดีวันนั้นลมมันไม่แรง
แยก ใช่แยก7กับแยก9มันมีกั้น
มันเว้นกั้น
นี่ครับช่องเสิร์ชมาไทยก็มา เห็นเพื่อนในร่วมอาชีพแล้วเห็นพี่แล้วกันพี่ชาย มาแกมาดูเหมือนหมดอะไรจะอยากเห็นมันยืนดูร้านลูก
มีของเนี่ยเยอะเครื่องไม้เครื่องมือผมทุกอย่าง
ครับเครื่องไม้นี่ทุกอย่างไม่ได้คืนสักอย่าง
เก็บไว้หมดโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไอ้ V7
ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย นี่ดูดิเห็นไหมเราไปดู
ทุกอย่างอะยังนึกอะไรไม่ออก
ดิ ถังแก๊สทั้งนั้นเลยดูถ้ามันระเบิดหมดไม่รู้ตึกแถวนี้จะเป็นยังไง
นู่นแถบนู้นระเบิด
ก็ แถบนู้นระเบิด
หลายลูกแต่แถบนี้ไม่มีระเบิด
อันนู้นจะเป็นแบบร้านซ่อมโทร รถมอเตอร์ไซค์ครับก็เห็นช่องนี้ ดีก็กด Subscribe กดถูกใจคนไหนดูก็ช่วยแชร์เยอะๆแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นก็ ช่วยเยอะๆหน่อยเพราะว่าหนึ่งอ่ะถ้าช่วยแค่20,000นะไม่พอ เพราะลงทุนยังต่ำอ่ะกว่าจะทำแต่ละอย่างมามันสะสมหลายสิบปี ยังต่ำต้องมี 4-5 หมื่นนะครับ
นั่นแหละถูกต้อง
ยังต่ำง่ายๆก็ยังต่ำก็อาจจะช่วยสักล้านละ30,000
อันนั้นต่ำสุดอะ
40,000ก็ยังดีก็ยังดียังมันยัง
ก็ ยังต่ำ30,000ก็ยังดี
ให้เขาผูกให้เขาทำโครงให้ได้ก่อน แล้วอันนี้ก็ค่อยเก็บสะสมนั่นอันนี้มันแทบเอาอะไรไม่ได้เลยดูดิ นะครับก็ นี่อะไรก็ประมาณนี้แหละครับช่องเสริมมาไทย ไปแล้วป่าแดง
ครับครับครับ
ผมเห็นใจอยู่ครับ
โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากเลย
ครับครับครับ พอดีขับผ่านมาเห็นแกยืนอยู่เอาไปยืน
ก็ ภาวนาว่าให้เขาปิดคดีเร็วๆ
ช่วยเยอะๆ ครับ
เพราะว่า ป้าก็ไม่น่าติดใจแล้วเพราะลูกตัวเองอ่ะไม่ยอมออกเขาไปช่วยแล้ว
ครับ อ๋อคือหนึ่งอ่ะ
ถ้าไม่ติดใจก็คือว่าตำรวจเขาปิดคดีเร็วว่าตกลงมันเกิดจาก
ครับ
ไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไร
คือหนึ่งอ่ะแกคนป่วยน่ะ เขาเป็นป่วยติดเตียง
เขาเต็มใจจะ
แล้วทีนี้
ฆ่าตัวตายว่างั้นเถอะ
คือเขาอ่ะพ่อช่วยแล้วเขาไม่ยอมออกมาเขาแบบว่าบางทีเขาอาจจะแบบ
ล็อก
อยู่ก็ล็อกเสาอยู่เขาก็คิดว่าออกมาก็เป็นภาระของพ่อแม่อย่างเงี้ย
เพราะติดเตียงมานานแล้ว
ตอนนี้รอเนี่ยรอคดีให้จบเพราะว่าถ้าคดีจบ มันเขาก็จะได้มาสร้างทำอย่างอื่นต่อยังไงก็ช่องเสริมมหาไทยบ๊ายบายแค่นี้แล้วกันครับไปแล้วป๋าเลย
ครับครับครับโอเค
ครับครับครับ